สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนคือเก่านะครับพ่อใหญ่อ่อน อ่อนซ่อนเสียงพิณกะเช้านี้กะมานั่งอยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงนกฮ้องนะครับ อยู่รอบๆนะครับ มันก็เฮ็ดให้รู้สึกสำบายใจครับ ลมพัดมาเย็นสวยๆนะครับ ก็ฝากความคิดฮอดนะครับ หาพี่น้อง FC ของน้องธิดาลาวนะครับ ของอาจารย์ภู ศิวิไล สุขุสุคนครับ ที่เข้ามารับฟังเนาะ มื้อนี้ก็นั่งเฮ็ดงานไปนะครับ ก็มีคำหนึ่งผุดขึ้นมา ก็เลยอยากนำมาเป็นข้อสะกิดเตือนใจนะครับ สำหรับสุขุสุคนนะครับ มีคำหนึ่งที่ได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกนะครับ เพิ่นบอกว่าให้เฮานี่เป็นคือต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเด้อ เพิ่นว่านะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมฝั่งน้ำ เพื่อหยังว่าติ เพิ่นว่า เพื่อว่าต้นไม้นั่นมันสิเจริญ มันสิเติบโตงามนะครับ รากเพิ่นก็ลงไปหากินน้ำหรือหาอาหารได้ดี เพิ่นว่าต้นไม้นั่นก็เลยใหญ่นะครับ แต่ว่าในความหมายของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้เฮาเนี่ยปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มันจั่งสิเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มันเกิดอยู่ริมแม่น้ำได้ เพิ่นว่า สังเกตบ่พี่น้อง ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ อยู่ริมน้ำมันก็เติบโตเนาะ ใหญ่ เพิ่นว่าคันเฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เฮานี่ก็สิเติบโตขึ้นในฝ่ายด้านจิตใจครับ ที่เป็นคนจิตใจงาม เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา มีความฮักนะครับ เพิ่นว่าคือต้นไม้นี่เวลามันใหญ่ขึ้นมาแม่นบ่ครับ มันสิมีกิ่งก้านสาขา ผมฟังผู้เฒ่าเพิ่นเว้า ผมก็จำเอานะครับ เพิ่นว่า โอ้ จั่งลำต้นงามนะ คันเป็นต้นไม้ที่อยู่ริมฝั่งน้ำนี่ต้นบักงาม เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ครับ เพิ่นเอาไปเจาะเฮ็ดเรือสมัยก่อน เฮ็ดเรือไปแข่งเรือส่วงเรือหยังก็ตาม คนสมัยก่อนใช้ภาชนะใส่เรือก็คือลำต้นงามครับ และกิ่งก้านสาขามันนะครับ กิ่งมันก็เอาไปเฮ็ดฟืน เอาไปเผาถ่านนะครับ อันนั้นคือถ้าต้นไม้นั่นแม้ว่าตายแล้วยังมีประโยชน์ครับ แต่ว่าถ้าเป็นต้นที่ยังงามสดอยู่นี่ เพิ่นว่ากิ่งก้านสาขาที่แผ่ออกไปนี่ก็เหมือนเป็นร่มเงาให้กับพวกเฮานะครับ ไปเซาฮ่มมีแฮง คือกันกับ ลุงอ่อนจันทร์ที่มานั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้นี่นะครับ มันเย็น มันสบาย สบายใจ นกก็มาเกาะเด้ครับ มันเป็นที่พึ่งพาอาศัยของสรรพสัตว์นำครับ มื้อนี้ก็เลยอยากมาให้ข้อคิดสะกิดใจเอฟซีสู่คนนะครับ ว่าให้เฮาเป็นคือกันกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำนะครับ เนาะ แล้วก็มันสิเกิดประโยชน์อย่างมากมายนะครับ ถ้าเฮาเติบโตเป็นคนดีในสังคม เฮาก็สิเป็นเหมือนร่มเงาคือต้นไม้ครับ ก็สิมีคนมาเพิ่งพาอาศัย มาให้คำปรึกษานะครับ มาฮักมาหอมนะครับ ชีวิตของเฮาเนี่ยเปรียบเสมือนลำต้นที่ดีเนี่ยนะ ก็สิเกิดประโยชน์ต่อสังคม ต่อผู้อื่น เขาก็สิแนมมาเบิ่งแบบอย่างจากเฮา เป็นไอดอลของคนอื่นนะครับ ฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยมาเว้า มาฝากข้อคิดให้กับเอฟซีสู่ผู้สู่คน บ่ว่าอยู่ไสนะครับ พี่น้องนะครับ เฮาคันเฮ็ดดี สังคมก็สิดีนะครับ คันเฮาเฮ็ดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิบ่มีข้อครหานะครับ ก็สิมีแต่ความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมนะครับ ฉะนั้นให้เฮาเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีนกมาอาศัย เฮาเห็นนะ นกมาอาศัย นกมาทำฮัง แล้วก็ได้อาศัยอยู่เป็นบ้านนะครับ อันชีวิตของเฮาคือกัน ถ้าเฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ถ้าเฮาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความฮักความเมตตาต่อสรรพสิ่งสรรพสัตว์ หรือต่อมนุษย์คือกันนี่ เฮาก็สิเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่นั่นนะครับ ขอฝากนะครับว่ามันสิเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เกิดความเจริญในบ้านในเมือง ในสังคมของเฮา ในหมู่บ้านของเฮา ในชุมชนของเฮา ในจังหวัดของเฮา หรือในประเทศของเฮานะครับ ถ้าเฮาเป็นคนที่เติบโตขึ้นนะครับ มีสิ่งที่ดีในชีวิตของเฮานะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีนะ เปรียบเสมือนต้นไม้ที่มันงอกงาม ที่มันเกิดขึ้นอยู่ริมธารน้ำนะครับ แม้ว่าต้นไม้นั่นนะครับ เฮาจะเอาไปใช้ประโยชน์ มันก็เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับ ดังนั้นก็เลยมานั่งคิดอยู่ คำนี่แหละมันผุดขึ้นมา ให้พ่อใหญ่อ่อนได้มานั่งมาเว้าสู่พี่น้องเอฟซีของน้องธิดาลาว หรือว่าของทุกคนที่ติดตามข่าวสารข่าวคราวของน้องธิดาลาว พ่อใหญ่อ่อนคือกัน มื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้เว้าถึงว่าน้องไปเฮ็ดหยังทำหยังนะครับ เพราะว่าบ่ได้ติดตามข่าว แต่ว่าคันฮู้ข่าว คันฮู้เรื่องราว ก็สินำมาเว้าคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้ก็อยากมาเว้าในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ในการที่จะให้ชีวิตของเฮา ชีวิตของผู้คนนี่เป็นเหมือนต้นไม้ที่อยู่ริมธารน้ำครับพี่น้อง ให้เติบโตงอกงามขึ้น สังคมได้รับประโยชน์ แล้วก็ผู้คนที่อยู่รอบข้างเฮานะครับ ญาติพี่น้องนะครับ ชาวบ้านชาวเมือง และแม้แต่ชีวิตเฮาก็มีความสุขครับ ถ้าเฮา เป็นต้นไม้ที่อยู่ริมธารน้ำได้นะครับ คือเว้าง่ายๆ ให้จิตใจของเฮานี่เย็นนะ เยือกเย็นนะ ให้ชีวิตของเฮานี่เป็นเหมือนต้นไม้ที่หาอาหารดีๆ มาใส่สู่ชีวิตเจ้าของนะครับ ฟังแต่แนวดีๆ รับแต่แนวดีๆ นะครับ แล้วก็เฮาก็จะเกิดผลนะ ต้นไม้ใหญ่ที่มันใหญ่ขึ้นมานั่น มันบ่แม่นแค่ใบแค่ร่มนะครับ สุดท้ายแล้วผลครับ เกิดผลให้ได้กิน หมากม่วงก็ต้องเป็นผลหมากม่วง หมากมี่ก็เป็นผลหมากมี่ หมากทุเรียนก็เป็นผลหมากทุเรียนนะครับ ฉะนั้นชีวิตเฮาคือกัน ชีวิตคนก็ต้องมีผลครับนะ เฮาได้ยินแต่คำว่าผลของชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ว่า เป็นสิ่งที่ว่าเฮาต้องมีผลงานนะ เฮ็ดสิ่งดีๆ มันก็เกิดผลงานนะครับ นั่นคือผลกับการทำความดีนะ การให้นั่นแหละคือผลของชีวิตของคนเฮานะครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเพิ่นเว้าเนาะ แต่ว่าจริงๆ อะ ค่าของคนเนี่ยอยู่ที่ผลของการทำดีเฮ็ดดีครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยอยากมาเตือน บ่แม่นเตือนครับ ขอมาเป็นข้อสะกิดใจนะครับ ให้ทุกคนได้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะครับ ให้ฮักแพงเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะ ถ้ามีโอกาสนะ ได้ติดตามเรื่องราวของน้องธิดาลาวของพ่อครูศรีวิไล ก็สินำมาเว้าคือเก่านั่นแหละครับ เพราะว่าเฮาก็ยังฮักติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสนับสนุนคือเก่าจากพ่อใหญ่อ่อน อ่อนซ้อนเสียงพิณนะครับ มื้อนี้ก็ขอเอาคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากให้ท่านเป็นต้นไม้ที่อยู่ริมธารน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ